ทุกคนครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังดูคอนเทนต์จาก อาร์ โอ ซี อยู่นะครับ หนึ่งในแบรนด์สินค้าเครื่องประดับและของตกแต่งบ้านที่ต้องบอกว่า Exclusive มาก ๆ นอกจากจะมีอายุอย่างยาวนานแล้วเนี่ย ขั้นตอนการผลิตยังน่าสนใจมาก ๆ ครับ จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจไง เดี๋ยวตามนบ้านมาเลยครับ บอกเลยนะ เราเจอเถ้าแก่ด้วย บอกเลย ตามมา อย่างโรงงานที่เนี่ยครับผมมีพนักงานเท่าไหร่ครับ มีกี่คน
มีหกสิบกว่าคนครับ
หกสิบคนอ่าเราอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเบรกเข้าหาคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณดนัย
สวัสดีครับคุณว่านครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณดนัยนะครับผมถ้าจะต้องมีใครสักคนเนี่ยพูดถึงผลิตภัณฑ์ แล้วก็ต้นกำเนิดของเราได้ดีที่สุดก็ต้องคุณดนัยแหละครับเดี๋ยวว่าเข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่า เราเปิดมากี่ปีแล้วครับ
นับถึงตอนนี้ก็สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
สี่สิบกว่าปีเลยตอนแรกสุดเนี่ยเป็นโรงงานอย่างที่เราเห็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ไม่เลยครับเราเริ่มมาจากห้องแลบเล็กๆในตึกของบริษัทอนุสารตอนนั้นสำเร็จการศึกษามาใหม่ๆนะ
ครับ
ได้รับโจทย์ว่าจะทำยังไงหาของอะไรเล็กๆมีมูลค่าเพิ่มสูงหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
มาทำก็ได้รับโจทย์ว่าทำดอกกล้วยไม้ชุบทองดีไหมกุหลาบชุบทองดีไหมอะไรเงี้ย
อ่า ดอกไม้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของทางเหนือของทางเชียงใหม่เราอยู่แล้วก็เลยเอามาเพิ่มมูลค่า
ใช่ครับใช่ครับอ่า
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเพิ่มมูลค่าด้วยการแบบว่าแบบสารเคมีอะไรประเภทนี้ครับ
ก็เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่บอกว่าจะทำยังไงให้มันคงรูปคงร่างอยู่
อยู่ได้นานใช่เพราะว่าดอกไม้จริงๆเขาเนี่ยก็จะมีอายุเนาะ
อยู่ได้นาน ใช่ครับ
สามวันเจ็ดวันสิบวันบางทีเขาก็ร่วงโรยเปลี่ยนรูปร่างไป
อ่า แล้วพอ ถ้ามีทองมีเงินมีอะไรไปเคลือบข้างนอกก็จะเป็นรูปร่างนั้นเลยตอนนี้ก็
อืม อืม
เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลย
แล้วยุคนั้นมีคนทำแบบนี้ไหม
เราเป็นยุคเริ่มต้นแรกๆเลยใช่ครับ
เป็นยุคบุกเบิกเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูดีกว่าว่า product ยุคแรกของเราเป็นแบบนี้ครับยุคแรกเนี่ยจะยังไม่ได้มีอะไรซับซ้อนใช่ไหมครับจะมีการชุบแค่แบบแบบเดียว
ชุบทองอย่างเดียว
เป็นชุบทองอย่างเดียวเป็นทองจริงไหมครับ
ใช่ครับ เป็นทองจริงครับ
อ่าเป็นทองจริงแต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ในรูปเนี่ยจริงๆแล้วที่เห็นอยู่เนี่ยข้างในคือดอกไม้จริงๆถูกไหมครับ
เคลือบผิวข้างนอก เป็นดอกไม้จริงเป็นใบไม้จริงผลไม้จริงของจริงหมดเลย
งั้นแสดงว่าแต่ละชิ้นก็ไม่เหมือนกันเลย
ไม่มีเหมือนกัน
อ่ะอาจจะคล้ายๆกันอ่ะสมมติว่าเส้นนี้เป็นดอกกล้วยไม้ก็ดอกกล้วยไม้ทั้งหมด
ใช่ครับ
กุหลาบก็กุหลาบทั้งหมดแต่ว่าเขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันก็เหมือนลายพิมพ์นิ้วมือของเรา
ทำให้ในยุคนั้นน่ะสินค้าของเราเนี่ยมีมูลค่าสูงเพราะว่าเราเอาธรรมชาติจริงๆเนี่ยมาเก็บรักษาให้นานขึ้นในรูปแบบของเรา
ครับ
อย่างช่วงแรกเนี่ยเป็นทองอย่างเดียวไหม
เป็นทองอย่างเดียว
แล้วการตอบรับของตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ตอบรับดีครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะพอดีเราส่งให้ทางสวนกล้วยไม้นักท่องเที่ยวมาก็ซื้อจากที่นู่นไป
ตอนว่านเด็กๆทันครับพอขึ้นเครื่องบินนะ
ครับ
เราก็จะเห็นเป็นตาสัญลักษณ์เป็นเครื่องประดับที่เขาเอาติดตัวกันตลอดเลยในยุคนั้นผมถามนิดนึงราคาของเราเนี่ยถือว่าแพงไหม
ราคาพอสมควรไม่กี่ร้อยบาท
อาจจะร้อยบาทในยุคนั้นก็อาจจะแพงนะ
ยุคนั้นตอนนั้นทองแค่บาทละสี่ร้อยบาทเองอะ
แสดงว่าอย่างเราก็ใช้ทองจริงด้วยเอามาทำด้วยฉะนั้นก็เป็นเครื่องประดับที่ได้รับความนิยม
ครับ อ่าฮะ
คนมาซื้อคือกลุ่มไหนครับในยุคนั้น
มีทั้งคนไทยคนต่างประเทศ
ต่างประเทศเป็นกลุ่มไหนครับ
เยอรมันฝรั่งเศสตอนนั้นจีน
ยุคนั้นยังไม่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนยังไม่เปิดประเทศ
จีนยังไม่มาจีนยังไม่มา
อ่าเราได้โจทย์แปลกๆบ้างไหมครับโจทย์แปลกๆเรื่องของการทำ product เนี้ยครับ
มีเยอะแยะเลยครับจนทำไม่ทัน
<laughs> ขอขอสักหนึ่งแปลกว่ามีอะไรแปลกบ้าง
โจทย์ ไอเดีย ไอเดียมีตั้งแต่เอาจิ้งจกสองหางมาชุบให้ได้ไหมอะไรไหมก็เคยมี
โชคลาภเรื่องโชคลาภมา
โชคลาภโชคลาภมี
อ่าไม่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่แบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นดอกไม้ต้นไม้อะไรไม่นะ
ไม่ไม่ ฮะ ฮะ
เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เป็นแบบผลิตภัณฑ์ยุคแรกๆที่แปลกๆเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ครับ
ทุกคนครับและตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง อาร์ แอนด์ ดี <laughs> ห้องนี้เราตั้งชื่อเองครับ อาร์ แอนด์ ดี คือห้อง Research and Development อ่าก็จะเป็นแผนกการวิจัยและก็พัฒนาของบริษัทนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ในยุคแรกเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับนี่ในยุคแรกของเราเนี่ยจะเป็นการชุบแค่สีเดียว
ใช่ชุบทองครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็น
อ่าใครไม่เคยเห็นนะครับดูโอ้ยจะสวยมากนี่นะครับนี่อันอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นทองอย่างเดียวด้วยนะอันนี้คืออะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นชุบทองแดง
อันนี้เป็นทองแดงนะครับทุกคน
ครับ
ผลิตภัณฑ์ในยุคแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการชุบแบบสีเดียวเนาะอันนี้อันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้อันนี้ทองแดง อ่า
ใบอะไร
อ่า ใบฝรั่ง
ใบฝรั่ง
อ่าทุกคนผมทายถูกผมทายถูกแต่ว่าเห็นแล้วก็แบบสวยงามมากนะหนึ่งสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะผมรู้สึกว่าเขามีความเป็นธรรมชาติสูงมากคือบางทีอะยุคยุคนี้ถ้าเป็นยุคของนาว่าเนี่ยเราก็จะเจอว่าเป็นแบบเครื่องเงินที่เขาเอามาตีทำรูปเลียนแบบให้เหมือนนะแต่นี่ไม่ใช่
โอเค ไม่ใช่
นี่คือของจริงฉะนั้นไม่ต้องห่วงความเหมือนครับนี่คือของจริงครับ
อันเนี้ยอันนี้ก็เป็นใบโพธิ์
ใบโพอันนี้วัสดุอะไรครับที่ชุบ
อันนี้ชุบเงินไปละ
อืมอันนี้เป็นเงินนะครับอ่ะเงินเรามี story นะเดี๋ยว อี พี หลังๆเรามาเล่าอีกทีหนึ่งนี่ นี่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 เป็นแบบสามมิติอย่างนี้ก็มีนะครับทุกคน
อันนี้เป็นส้ม
เป็นส้มนะครับผมแล้วอย่างเงี้ยครับฟังก์ชันการเอาไปใช้คืออะไรครับ
ลูกค้าจีนตอนนี้สั่งเป็นตุ้มหูยังมีเลย
ทุกคน <laughs> ตุ้มหูแล้วจริง
อันนี้เป็นลูกยางต้นยาง
ๆนี่นี่นี่ที่พอ
เชียงใหม่สารพีเยอะแยะเลย
พอเขาตกมาแล้วเขาจะม้วนๆอย่างนี้นะอ่า
ฮ่าฮ่าม้วนๆเป็นเฮลิคอปเตอร์นะฮะ
แล้วอย่างยุคนี้ครับขั้นตอนของการทำนะขั้นตอนกว่าจะทำอย่างนี้มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อันนี้จะชุบเป็นของสดเลยนะครับ
หมายถึงว่าเราก็จะเอาตัวชิ้นงานที่เป็นของสดเนี่ยมาก่อน
อ่าเอามาต่อทำให้เป็นตัวนำแล้วก็เอาไปชุบอีกทีหนึ่ง
ไปชุบที่ว่านี่ก็คือแล้วแต่โจทย์เราคือจะเป็นเงินเป็นทองทองแดง
อ่าว่าจะ ออกเป็นเงิน
ชุบเสร็จเราก็จะได้แบบนี้เลย
ได้แบบนี้เลย
กว่าที่จะเห็นมันเงาอย่างนี้เราต้องไปผ่านกรรมวิธีการขัดอะไรอีกนะครับ
ชุบออกมาก็สวยเลยครับ
ชุบมาสวยเลย
อ่ามันจะต้องมีความหนาพอสมควรนะให้มีน้ำหนักได้แล้วก็ความหนาได้ถ้าไปเทียบกับของอื่นนะฮะที่เขาปั๊มออกมาอะไรเงี้ยของเราจะบางกว่าและเบากว่า
สวยงามมาก
โดยที่ว่าขนาดใหญ่ก็มีน้ำหนักเบานะครับ
ๆครับผม
อย่างเงี้ยฮะ
จากจุดเริ่มต้นที่อาคารห้องแลบที่อาคารอนุสาร
ห้องแลบห้องแลบเล็กๆครับ ครับ
จนเป็นโรงงานที่ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณหกสิบกว่าคน ที่สำคัญตั้งแต่เราเข้ามาที่เราเห็นเนี่ยทุกขั้นตอนเป็น handmade หมดเลย
ครับ
มีพนักงานที่แบบทำกับมือทั้งนั้นเลยนะครับผมจริงๆแล้ว อี พี นี้เราอยากจะพามาให้รู้จักกับจุดเริ่มต้นอ่าเรายังมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกครับ เราไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมตัวชิ้นงานที่ชุบสีเดียวนะ จุดเปลี่ยนสำคัญอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนก็คือยังสามารถจะคงสีของดอกไม้นั้นๆ และก็ชุบแค่ขอบให้สวยงาม
ครับ
อี พี หน้าเราจะพาไปดูดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นอีกยุคหนึ่งการเปลี่ยนแปลงสำคัญอีกครั้งนึงจะเป็นยังไงครับ ติดตาม อี พี หน้ากันนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเนาะ
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ